สวัสดีครับ มื่อนี้ก็ มาเติมน้ำมัน ก่อนโรงงานเป็นไงครับ เติมเท่าไรจากลิตรเนี่ย เต็มถัง เต็มถังจากลิตร <laughs> พอรู้ครับขับอย่างเดียวท่านมาเพื่อว่า เติมแล้วจะไปลากลูก วันนี้จะพามาดู รถไถ Ford 8340 ระบบเกียร์ไฟฟ้าเห็นไหม เกียร์ไฟฟ้าครับ control ต่างๆ จากปุ่มอย่างเป็นปุ่มอย่างนะพี่น้อง เติม น้ำมันอยู่รอออกงาน
สวัสดีครับ วันนี้สิพามาตกอ้อยครับผม ยาวๆไปยาวๆไป รอรถไถรอรถไถ โดนได้ขึ้นครับ รถไถ